สวัสดีวันอังคารครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปีสี่เพลงนี้ของคุณดีกว่าครับโอ้โห action เต็ม steam เลยนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วที่เราจะได้ทราบผลกันว่าใครจะเป็นเจ้าของเพลงที่ชื่อว่าเรื่องเล่าคนเดียวครับเหลือเวลาเพียงแค่สัปดาห์เศษๆเท่านั้นที่คุณจะต้องเร่งเทคะแนนให้กับคนที่คุณกำลังเชียร์อยู่ว่าคุณอยากให้ใครได้เป็นเจ้าของซิงเกิลนี้และก้าวไปสู่การเป็นศิลปินในอนาคตอันใกล้ใกล้มากๆด้วยนะครับไม่ใช่ใครอื่นครับหนึ่งในห้า เค เอ็ม ทั้งนั้นเลยครับ เค เอ็ม หนึ่ง น้องต๊อกแต๊ก เค เอ็ม สอง น้องวิวครับ เค เอ็ม สาม น้องเต็น เค เอ็ม สี่ น้องอาร์มและ เค เอ็ม ห้า น้องเบสเลือกและตัดสินใจส่วนใครที่เลือกแล้วก็นำโหวตเข้ามาเลยครับได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบางคนยังเข้าใจนะครับว่าโหวตได้เฉพาะช่วงที่คว้าไมค์ออกอากาศเท่านั้นไม่จริงไม่จริง <laughs> สังเกตเสียงผมนะฮะยืนยันเลยนะครับว่าสามารถโหวตได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์นั้นจะจัดเก็บทุกคะแนนนะครับที่คุณพิมพ์ส่งเข้ามาเก็บสะสมไว้และนำมาประมวลนะครับแสดงผลหน้าจอสดๆนะฮะในช่วงเวลาที่ออกรายการอ่ะรีบส่งกันเข้ามานะครับเมื่อวานนี้เห็นภาพออดิชั่นของภาคใต้ที่เรานำกลับมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะเป็นการออดิชั่นอย่างต่อเนื่องจากรอบทั้งหมดนะครับมาเหลือเพียงแค่สิบคนที่ทำการประกาศผลไปแล้วแต่ถ้าว่าจริงๆครับเหลือเพียงแค่เก้าคนเท่านั้นครับอีกหนึ่งคนหายไปไหนผมมีคำตอบเดี๋ยวจะบอกในช่วงหน้าตอนนี้ขออนุญาตอุบเอาไว้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องอุบครับเพราะว่าอุบกันไม่อยู่แล้วจริงๆเพราะว่าในเดือนนี้กรกฎาคมเรามีทองคำหนักสองสลึงแจกคุณหนึ่งรางวัลกับช่วงของแฟนใจป่านั่นเองแฟนใจป่าเขาแจกจริงครับแจกทุกเดือนครับเดือนที่แล้วก็เป็นนะฮะโน้ต แปดจุดศูนย์ เดือนนี้เป็นทองคำครับตอบคำถามก่อนดีกว่าครับถ้าตอบถูกถึงจะมีสิทธิ์ได้รับทองคำหนักสองสลึงนะครับคำถามถามว่าหนุ่มหล่อคนนี้เจมส์ชินกฤษครับกับซิงเกิลแรกของเขาคือเพลงอะไร เอฟ หนึ่ง ครับรักแฟนเก่ามากเท่าไรจะรักแฟนใหม่ให้มากกว่าหรือว่า เอฟ สอง รักแฟนใหม่มากเท่าไรจะรักแฟนเก่าให้มากกว่าอ่ะตกลงจะรักแฟนเก่ารักแฟนใหม่ดีเนี่ยเลือกคำตอบดีๆแล้วส่งมาครับที่ สี่หกสี่สองสองเก้า นั่นเองตอนนี้ไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่านะครับฟังเพลงให้สบายใจพร้อมกับชมมิวสิกวิดีโอสวยๆและช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับคำตอบว่าทำไมจากสิบเหลือแค่เก้าคนจากภาคใต้ครับมาถึงช่วงเวลาที่สองของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ที่การจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆที่เรานั้นนำกลับมาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งจากภาคใต้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องพูดถึงอนาคตอันใกล้นี้ก่อนครับนั่นก็คือการจัดกิจกรรมคาราวานแฟนทีวีสัญจรครั้งที่เจ็ดประจำเดือนกรกฎาคมนี้ให้คุณได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันก่อนนะครับครั้งนี้จะไปกันที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับบ่ายโมงครับเราจะไปทำบุญทอดพระบาทการศึกษากันก่อนนะครับที่โรงเรียนบ้านชากยายจีนะครับพอตกบ่ายตกเย็นนะครับประมาณ ห้าหกโมงเย็นเนี่ยไปเล่นเกมที่หน้าเวทีครับแต่เวทีย้ายแล้วนะครับย้ายไปอยู่สนามกีฬากลางของแหลมฉบังนะครับงานนี้สนุกแน่นอนครับแสงสีเสียงจากการตาพร้อมกับหลากหลายศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์นำทีมโดยตั๊กแตนชลดาครับหญิงลีศรีจุมพลเอิญสุรติการเอิญขวัญวรัญญาออฟสุพนัทและก็ยังมีน้องมินตราอินทิราโมราเลสจากรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ไปเขย่าลูกคอให้คุณได้ฟังเพลงเพราะๆอีกหลากหลายเพลงเลยนะครับติดตามได้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้งานนี้ฟรีทุกคนไม่มีการเก็บบัตรแต่อย่างใดครับแต่ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่ภาคใต้กันอีกครั้งครับในรอบ สิบ คนครับรอบ สิบ คนนี้เราไปจัดกันที่ศูนย์สรรพสินค้าโคลิเซียมนะครับอยู่ใจกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่จาก สิบ เหลือเพียงแค่ เก้า ครับเพราะว่าหนึ่งในจำนวนนั้นมาถึงเราตั้งแต่เช้านะครับมาเจอทีมงานเรียบร้อยแล้วแต่พอถึงเวลาจะประกวดจริงไม่สามารถควบคุมความตื่นเต้นของตัวเองได้และขาดความมั่นใจโดยสิ้นเชิงก็เลยบอกว่าพี่ทีมงานครับผมขอสละสิทธิ์ในการประกวดครั้งนี้น่าเสียดายจริงๆเลยครับเห็นไหมครับว่าปัจจัยในการประกวดและทำให้คุณประสบความสำเร็จนั้นมากมายหลายปัจจัยจริงๆหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความตื่นเต้นนั่นเองครับทำให้จากสิบเหลือเพียงแค่เก้าคนครับถ้างั้นในเบรกนี้ไปดูบางส่วนของผู้แข่งขันรอบเก้าคนสุดท้ายกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ขอโทษทำไมมาใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บแต่เธอก็ยังทำมันลงไป ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใครคิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน พังรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจฉันไม่ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจตีตัวอ กห่างรักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ สะดวกคุยหรือเปล่าแฟนเธอนั่งอยู่ตรงนั้นไหม อยากบอกฉันไม่สบายเหงาจะตายเมื่อเราห่างกันขอคุยนิดหนึ่งได้ไหม แล้วจะไปตามทางของฉัน กับชีวิตที่ต้องข้ามผ่านวันเดียวได้นี่ไป ลำพัง ดังนกไร้คอนบินร่อนในดงคอนกรีต ละครชีวิตถูกขีดด้วยความเดือดร้อน ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอนปลอบฝันสักวันคืนคอนเสริมใจให้มี พลัง เข้าใจ คนอัธยาศัยดี ยิ้มง่ายกับใครทุกที เธอทำดีกับคนรอบกาย อาจเป็นต้นเหตุให้เขาหวั่นไหว จนเผลอคิดเกินไปไกล ว่าเธอมีใจให้ความหวัง สายตา ที่เขาส่งมาหาเธอ มีความหวานแนบมาเสมอคล้ายจะลองโยนใจทำทาง ทำตัวสนิทแล้วแอบคิดกับเธออีกอย่าง ไม่อยากให้เธอพลาดพลั้งลืมระวังทางเข้าหัวใจ โปรดเว้นช่องว่างรักษาระยะห่างเอาไว้ กระดาษใกล้ไฟ หัวใจใกล้ใจฉันกลัว เชื่อใจเธอ แต่ไม่ไว้ใจเขา กลัวรักของเรามีอีกคนเข้ามาพันผูก ไว้ใจเธอ แต่ไม่เชื่อใจเขา รู้รักของเรายามอยู่ไกลเกรงเขาลืมกลัว ช่วยชัดเจนขึ้นอีกได้ไหม หากใจของเรายังชัวร์แสด งออกให้เขารู้ตัว ว่าเรารักกันมากแค่ไหน บอกแม่ว่าไม่ว่างแต่ไปเดินห้างตากแอร์นั่งร้านกาแฟแต่โทรบอกแม่ว่ากำลังยุ่งงานความสุขสบายค่อยค่อยลบสายใยผูกพัน แม่คอยลูกทุกวันแต่ลูกลืมแม่ไปทุกนาที นั่นคือเรื่องจริงที่ได้เห็นคนวันนี้เป็นไป สะท้อนมาถามใจ ว่าเราเดินห่างแม่มากี่ปี ท่านอยู่ยังไงอยู่ใกล้แม่หรือยังปีนี้ความหมายของลูกที่ดีได้ทำเต็มที่หรือยังผ่านมา ต้องรอให้ว่างด้วยหรือกับการทำเพื่อคนชื่อแม่ต้องเจ็บป่วยใช่ไหมจึงแค่ วันแม่ใช่ไหมจึงห่วงหาไปกอดตอนแม่ยังแกร่งวันที่มีแรงยิ้มให้ลูกยา ไม่ว่างก็ตั้งใจมา เมื่อรู้ว่าแม่ห่วงใย
เห็นหน้าค่าตาแต่ละคนนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าในกลุ่มนี้เนี่ยบางคนก็คือคนที่เข้ามาสู่รอบห้าคนสุดท้ายส่วนบางคนก็คือคนที่ไม่ผ่านเข้าสู่รอบนี้ก็ไม่เป็นไรครับใครไม่ผ่านก็ต้องไปฝึกปรือให้มากๆวันนั้นที่คุณประกวดอาจจะไม่ใช่วันของคุณวันนั้นอาจจะเป็นวันที่คุณมีความพร้อมน้อยกว่าเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแต่สิ่งที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายก็คือถ้าคุณเกิดอาการท้อใจและไม่สามารถลุยไปต่อข้างหน้าได้อันนั้นสำคัญมากๆแต่ผมเชื่อว่าทุกคนครับไม่ยอมท้อแน่ๆคว้าไมค์คว้าแชมป์ยังคงมีต่อไปในปีหน้าปีที่ห้า หก เจ็ด แปดเตรียมความพร้อมแล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้อีกนะครับ
คว้าไมค์คว้าแชมป์ปีสี่เพลงนี้ของคุณ เค เอ็ม หนึ่ง ตอกแตก เค เอ็ม สอง วิว เค เอ็ม สาม เต็น เค เอ็ม สี่ อาร์ม เค เอ็ม ห้า เบส ร่วมเชียร์ร่วมโหวตผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบได้โดยพิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วกดส่งมาที่ สี่หกสี่สองตองเก้า
กรรมการได้เลือกเข้ามาสู่รอบห้าคนสุดท้ายจากเวทีห้างโคลิเซียมใจกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เรานั้นต้องขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับโคลิเซียมนะครับที่ดูแลพวกเราทีมงานคว้าไมค์คว้าแชมป์เป็นอย่างดีหลังจากจบคนสุดท้ายไปดูการประกาศผลและความตื่นเต้นอีกครั้งครับงานนี้ต้องบอกว่ามีผู้ชายหลุดรอดมาสู่รอบนี้เหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะผู้ชายอีกหนึ่งคนนั้นสละสิทธิ์ไปเรียบร้อย
นานเท่าไรที่ฉันต้องคอยทำดีกับความเฉยชา นานเท่าไรที่ความห่วงหา ไม่มีค่าอะไร หรือว่าฉันดีไม่พอ หรือเป็นเพราะเธอรอใคร ทำไม ทำไมไม่รักกันบ้าง สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา ก็มีแค่ความว่างเปล่าอยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา ใกล้กันเหมือนยิ่งห่างและสุดท้ายคือต้องยอมบอกใจให้ยอมปล่อยวาง เพราะฉัน เหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝัน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ ลม จูบลูบไหลเข้า รวงจนเม็ดข้าวรวงทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอจูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่าเขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบชีไม่มีแม้เงา มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบเปล่าเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซาว่ารักเราเท่าฟ้า พอดอกพอพวงพอพวงมาไปเจ้ายังไงบอกกันบ้างเด้อ ที่เดิม กลัวหัวใจจะเผลอหลงมนคนเจ้าคารม ก่อนทัว เอาให้ชัวกลัวต้องนอนระทม มะนาวน้อยน้อยกลัวพี่หลอกสอยมาชม วันถูกลูกคมเดี๋ยวเสียชื่อลูกโคราชถ้าถูกลูกคมมันเสียชื่อลูกโคราช ชายชาชีชายชัยชัยยะชาชีชายแน่ใจเมื่อไรไปกราบย่าโมด้วยกัน
จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ มันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกันมันต้องใช้สองมือ ถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ
และนี่คือการประกาศผลรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปีสี่เพลงนี้ของคุณจากภาคใต้ห้าคนสุดท้าย คนแรกได้แก่ เค เอ็ม หนึ่ง นางสาวกมลชนกอ่อนชมพูจากนครศรีธรรมราช
สวัสดีด้วยนะฮะ
ติดเครื่องหมาย เค เอ็ม ที่หน้าอกด้านซ้ายได้เลยนะครับ
แล้วต่อไปนี้หมายเลข เค เอ็ม หนึ่ง จะเป็นหมายเลขประจำตัวของน้องเลย
และเจ้าของเครื่องหมาย เค เอ็ม สอง ได้แก่ นางสาวออนอุมาสุขสมครับจากสุราษฎร์ธานี เค เอ็ม สอง
แสดงความยินดีด้วยนะฮะ
เจ้าของเครื่องหมาย เค เอ็ม สาม คว้าไมค์คว้าแชมป์ภาคใต้ได้แก่ นางสาวพิชยายอดแสงจากสุราษฎร์ธานี
แสดงความยินดีกับน้องเต้นด้วยนะฮะตอนนี้เธอทำได้อีกแล้ว
เครื่องหมาย เค เอ็ม สี่ คว้าไมค์คว้าแชมป์ภาคใต้ ได้แก่ นางสาวอารยาบำรุงจากสุราษฎร์ธานี
แสดงความยินดีด้วยนะฮะ
และเจ้าของเครื่องหมาย เค เอ็ม ห้า คว้าไมค์คว้าแชมป์ภาคใต้ได้แก่ นางสาวจงามสง่าจากสตูลครับ คุณผู้ชมครับนี่คือโฉมหน้าของทั้ง ห้า เค เอ็ม นะครับ ห้า คนเก่งเสียงดีที่ต้องเข้าไปเก็บตัวกับเรา ไปทำกิจกรรมในการเรียน Inner Acting ไปเข้าห้องอัดและที่สำคัญครับ พวกเธอทั้งหมดทั้ง ห้า คนจะต้องเรียนรู้กับบทเพลงใหม่หมดล่าสุดที่ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อน อย่าลืมนะครับ เที่ยงคืน สิบแปด กรกฎาคมปิดโหวตแล้ว รีบส่งกันเข้ามาครับ ชอบใครล่ะครับ ชอบต๊อกแตกต้องพิมพ์ เค เอ็ม หนึ่ง ครับ ถ้าชอบน้องบิว เค เอ็ม สอง เต็นท์ เค เอ็ม สาม นะครับ น้องอาร์ม เค เอ็ม สี่ และเบส เค เอ็ม ห้า ทีเดียวครับ สี่หกสี่สองตองเก้า รีบส่งกันเข้ามานะครับ หลังจากที่เราได้ทั้ง ห้า เค เอ็ม เรียบร้อยแล้วครับ แน่นอนครับว่ากิจกรรมที่เด็กๆจะต้องเข้ามาร่วมทำกับเราคือการเก็บตัวเพื่อที่จะเพิ่มพูนประสบการณ์ และความรู้ความเข้าใจในการจะถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาให้ได้ดี ใกล้เคียงความเป็นศิลปินมืออาชีพมากที่สุดนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเรียน Inner Acting กับครูโกไข่นั่นเอง วันพรุ่งนี้จะนำภาพเหล่านั้นมาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับครบทุกเรื่องทีวีดาวเทียมต้อง จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับโทรมาครับที่ ศูนย์ สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด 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 นะครับมีคำตอบให้คุณมากมายทุกเรื่องที่คุณอยากจะถามนะครับและก็รวมถึงการติดตามชมผ่านทางทีวีดาวเทียมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือจะเป็นที่ พี เอส ไอ ครับช่อง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด Big โฟร์ ช่อง สี่สิบเจ็ด ดี ที วี ช่อง สิบเก้า ครับกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด กดเลขเก้าเลขเดียวเจอแฟนทีวีแน่นอนครับ รวมถึงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม แชนแนล ดอท คอม สแลช ไลฟ์ นะฮะ ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านมาก ๆ เลยครับ ที่ติดตามชมรายการของเรา กรกฎาคมนะครับยังถือว่าเป็นเดือนของหน้าฝนอยู่นะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่บางพื้นที่ก็ฝนทิ้งช่วง น่าเป็นห่วงสำหรับเกษตรกรไทย แต่บางพื้นที่ฝนยังคงกระหน่ำมาอยู่นะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีๆกันแล้วกัน ก่อนที่จะไม่สบายไปเสียก่อน ด้วยความเป็นห่วงจากพวกเราทีมงานคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้การลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เจ็บที่ฉันเจอ เธอไม่รับรู้ไม่เกี่ยว เป็นเรื่องเล่าคนเดียว จะมีใครสนใจฟัง เลือดตากระเด็น จะเป็นยังไงก็ช่าง ไม่ใช่เรื่องเล่าคนดัง ความหลังไม่มี ความหมาย
คว้าไมค์คว้าแชมป์ปีสี่เพลงนี้ของคุณ เค เอ็ม หนึ่ง ตอกแตก เค เอ็ม สอง วิว เค เอ็ม สาม เต็น เค เอ็ม สี่ อาร์ม เค เอ็ม ห้า เบส ร่วมเชียร์ร่วมโหวตผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบได้โดยพิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วกดส่งมาที่ สี่หกสี่สองตองเก้า รับชมช่องแฟนทีวีได้ทางช่อง เก้า บนกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด กล่องทีวีดาวเทียมจากแกรมมี่และทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ